น้ำมนต์อันนี้เสื้อใครคะ อันนี้เสื้อใครอ่ะ อันนี้เสื้อพี่แฟรี่นะ ใช่ไหมคะ น้ำมนต์โตจนใส่เสื้อพี่แฟรี่ได้แล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ ยิ้ม ยิ้มกับใครอะลูก อ๋อ อันนี้ของเอามาให้คุณพ่อไงคะลูก เอามาให้คุณพ่อหนูไงคะ กาแฟเอามาให้คุณพ่อค่ะ เราก็มาเยี่ยมพี่ชายที่อยู่บ้านพักคนชรานะคะ
ครับ
เหมือนเลยพี่เหมือนเลย อันนี้พี่ชายบอกว่ากินดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยเอามาให้พี่ชายอีกนะคะ
กินอร่อยมากเลยครับอันนี้ ครับ
แล้วก็อันนี้นี่ เห็นพี่ชายออกแดดนะคะ สนับสนุนโดย <laughs> เอามาแบ่งให้พี่ชายใช้นะคะ อันนี้เนื้อซึมไว เกลี่ยง่ายนะคะ นี่พี่หนูลองทาดู หอมมาก อันนี้เป็นโลชั่นผิวขาวนะคะ แล้วก็น้ำหอมเอามาให้พี่ชายใช้นะคะ แล้วก็พวกไฟเบอร์ พี่สะใภ้ไม่ค่อยขี้นะคะ ขี้ไม่ค่อยออกนะคะ เอามาให้พี่สะใภ้กินค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มะม่วง อันนี้มะม่วงอบแห้งพี่หนูอร่อยมาก
ครับ
แล้วก็พวกนี้เป็นพวก กาแฟพี่หนู
ขอบคุณน้องสาวมากเลยนะครับ
พวกกาแฟ ไอ้โกโก้
ที่น้องสาวเอาของกินมาให้
นี่ เราก็รีวิว เราก็แบ่งพี่ชายเรากินแบบนี้นะคะทุกคน
ขอบคุณมากนะครับ FC ที่ติดตามน้องสาวผม ขอฝากเป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านนะครับ
สาธุ <laughs>